สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน สวัสดีแฟนบอลทุกคนครับ วันนี้เรามาอยู่กับช่องคันปากฟุตบอลนะครับ วันนี้อัปเดตข่าวตอนเย็นนะครับ วันที่ 18 เดือน 8 2566 เวลา 17:20 น.นะครับ วันนี้มีข่าวผีแดงนะ เยอะแยะนะครับ แล้วก็ทางด้านของเชลซีเปิดตัวนักเตะนะครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มาที่กันข่าวแรกนะครับ ยอร์กนะครับแนะนำแม็กควายยังไงก็ต้องหาทีมใหม่นะกองหลังประการ กัปตันทีมของแมนยูนะครับดีวายยอร์กนะครับอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกระตุ้นแฮร์รี่แม็กควายว่าควรจะย้ายออกจากสโมสรจากสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้ ทุกคนก็คงรู้อยู่นะครับขออภัยนะแฟนแมนยูก็คงรู้นะว่าแม็กควายฟอร์มตกจริงๆนะครับ เซนเตอร์ทีมชาติอังกฤษถูกถอดจากตำแหน่งกัปตันทีมหลังจากฤดูกาลที่ผ่านมา กลายเป็นแค่ตัวสำรองในทีมของเอริกเทนฮากซึ่งเจ้าตัวเกือบย้ายไปเวสต์แฮมหลังจากนั้น2สโมสรก็ตกลงค่าตัวกันได้แต่ว่าสุดท้ายการย้ายทีมไม่เกิดขึ้นเนื่องจากการตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกันไม่ได้แต่ในมุมมองของยอร์กชี้ว่าแม็กควายก็ต้องย้ายทีมอยู่ดียอร์กกล่าวกับ OLBG ว่าผมไม่คิดว่าแฮร์รี่แม็กควายจะเป็นตัวเลือกของทีมไม่ใช่เมื่อเขาต้องการรู้สึกอับอายจากผู้จัดการทีมที่ออกมาพูดว่าต้องการสู้เพื่อตำแหน่งของตัวเองมันเป็นเรื่องของการเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในตำแหน่งของคุณที่สโมสรนั่นคือสิ่งที่เขาต้องตั้งเป้าหมายเอาไว้และความมั่นใจของเขาจะลดลงหลังจากที่โดนถอดปลอกแขนกัปตัน ลองนึกภาพที่ว่าลุคชอเล่นในตำแหน่งของคุณดูสิทั้งที่คุณอยู่ในม้านั่งสำรองลองนึกดูว่ามันส่งผลต่อความมั่นใจของคุณแค่ไหนแม็กควายอาจมองต่างจากออกไปซึ่งเขาคิดแบบนั้นได้แต่ผมคิดว่าเขาต้องย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดความเคารพในห้องแต่งตัวของเขาจะลดลงเขาคงอายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมานี้จากที่จอห์นนี่อีแวนเซ็นสัญญา1ปีมันบอกได้ทุกอย่างถึงความตั้งใจของเอริกเทนฮากที่มีต่อแฮร์รี่แม็กควายโอ้โหอันนี้คือยอร์กเก่าถึงแม็กควายนะครับว่าต้องการย้ายทีมนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงนะ โอ้โหถือว่าสู้ๆแล้วกันนะแม็กควายแล้วขอให้ทีมอยู่กับทีมแบบ หมายถึงย้ายทีมออกไวๆแล้วกันนะครับผมว่านะแฟนแมนยูก็คงอยากให้ย้ายนะครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับเมอร์ฟี่เผยคุยเมอร์ทับผีมีแข้งใหม่เพิ่มอีกก็คือแบบคุยกับเทนฮากนั่นแหละว่าควรจะมีแข้งใหม่ เพิ่มมาอีกนะครับแดนนี่เมอร์ฟี่นะครับอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษเผยว่ามีโอกาสได้คุยกับจอห์นเมอร์ทัฟผู้อำนวยการสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีการยืนยันว่าจะมีนักเตะใหม่เสริมอีกก่อนตลาดปิดแน่นอนปีศาจแดงนะครับใช้เงินไปแล้ว200ล้านปอนด์เพื่อซื้อเมสันเมาท์อองเดโอนาน่าและลามุสฮอยลุนนะครับในขณะที่ปัจจุบันทีมยังมีข่าวกับโซฟิยานอัมราบัตและเบนชาแมงปาวานะครับซึ่งทางเมอร์ฟี่เผยว่าได้คุยกับเมอร์ทัฟที่บอกว่าจะมีนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มเติมก่อนตลาดซัมเมอร์ปิดทำการ ผมได้คุยกับจอห์นเมอร์ทับก่อนที่จะลงเล่นเกมเปิดสนามพรีเมียร์ลีกกับวูฟเมื่อวันจันทร์และเพราะเขาคือคนคุ้นเคยที่ฟูแล่มเมอร์ฟี่กล่าวในรายการ White with Fight ทาง YouTube นะครับ ผมสามารถบอกคุณได้เลยว่ามันยังไม่จบเขาบอกผมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกเห็นได้ชัดว่าพวกเขายังต้องการนักเตะอีก 1-2 คนผมคงประหลาดใจมากหากพวกเขาไม่เซ็นสัญญากับนักเตะอีก 1 หรือ 2 คนหลังจากที่ได้คุยกันแน่นอนว่าพวกเขาต้องการความแข็งแกร่งและขุมกำลังที่ลึกกว่านี้โอ้โหก็ถือว่าน่าคิดเหมือนกันนะเรื่องนี้นะครับไป ถือว่าผมว่าถ้าเสริมอีกก็น่าจะดีนะสำหรับแมนยูนะครับ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะครับเพราะว่าผมว่าเมสันเมาส์ยังต้องปรับตัวอีกเยอะนะที่ซื้อมาใหม่นะครับจากเชลซีนะ มาดูข่าวบาลี่กันดีกว่านะครับผีเตรียมยกเลิกสัญญาไบยี่ไม่อยู่ในแผนเทนฮากนะครับโอ้โหIMJ Sport นะครับรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะยกเลิกสัญญากับเอริกไบยี่กองหลังของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แนวรับวัย 29 ปีถูกปล่อยให้มาร์เซยสโมสรในฝรั่งเศสยืมตัวใช้งานเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาในขณะที่สโมสรพยายามหาทางปล่อยออกจากทีมหลังไม่อยู่ในแผนงานของเอริกเทนฮาก ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าอัลนาเซอร์สโมสรในซาอุดิอาระเบีย ให้ความสนใจแต่ตอนนี้ได้เบนเป้าหมายไปหาเอมเมอริกลาป็อกของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในขณะที่เบซิกตัสก็สนใจเช่นกันแต่บายี่ไม่ต้องการไปเล่นในลีกตุรกี จากรายงานของสื่อแดนน้ำหอมเผยว่าปีศาจแดงเตรียมที่จะเจรจาเพื่อยุติสัญญากับแข้งวัย 29 ปีที่ปัจจุบันยังเหลืออยู่จนถึงปี 2024 นะครับขออภัยเชื่อว่ายังมีสโมสรจากซาอุดิอาระเบียที่ให้ความสนใจดึงตัวไปร่วมทีมอยู่ล่าสุดนะครับฟูแล่มสโมสร ร่วมลีกก็ตกเป็นข่าวว่าให้ความสนใจอยู่เช่นกัน ฤดูกาลที่แล้วนะครับบายี่ลงเล่นให้กับมาร์เซยไป 23 เกมทุกรายการโดยเป็นการลงสนามในลีกเอิง 17 นัดแต่ทีมดังของฝรั่งเศสปฏิเสธที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะโอ้โหก็มาดูกันนะครับว่าผีจะปล่อยจริงหรือเปล่านะครับสำหรับ ทางด้านเอริกไบลี่นะ เดี๋ยวเรามาดูข่าวพี่ตู้แล้วกันนะครับแฟนผีอึ้งยอกหนุนทีมดึงลูกากูล่าตะข่ายโอ้โหแฟนแมนยูใครได้ยินคนนี้นะครับผมยอมให้ไปได้เลยนะจากผมเป็นแฟนเชลซีนะผมปล่อยไปเลยนะครับเอาไปเลยนะแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีอึ้งเมื่อดไวท์ยอร์กนะครับอดีตกองหน้าของทีมหนุนให้สโมสรดึงโรเมลูกากูกลับมาล่าตะข่ายอีกครั้งสตาร์ทีมชาติเบลเยียมใช้เวลา2ปีในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดระหว่างปี 2017 ถึง 2019 ทำ 42 ประตูจาก 96 เกมก่อนที่จะถูกปล่อยไปอินเตอร์มิลานและประสบความสำเร็จอย่างสูง แต่การกลับมาเชลซีเมื่อปี 2021 จบลงด้วยความล้มเหลวนะครับโอ้โห แม้จะกลับไปเล่นกับงูใหญ่เมื่อฤดูกาลที่แล้วด้วยสัญญายืมตัวแต่ทีมดังจากอิตาลีไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อขาดในขณะที่เชลซีนะพยายามหาทางปล่อยออกจากทีมแต่ไม่ง่ายก่อนยอกจะมองว่ายูไนเต็ดน่าจะดึงลูกากูกลับมาอยู่กับทีมอีกครั้ง โรเมลู ลูกากูยังดีพอที่จะเล่นให้กับสโมสรในบิ๊กซิกยอร์กกล่าวว่า OLBG ผมคิดว่าแมนยูไนเต็ดหรือท็อตแนมน่าจะคว้าโรเมลูกากูเพราะว่าตอนนี้สเปอร์ก็มีข่าวนะครับมาร่วมทีมด้วยสัญญาระยะสั้นและจะยอมจ่ายค่าเหนื่อยในระดับหนึ่ง เท่าที่คนพูดถึงลูกากูเขามีสถิติทำประตูที่น่าประทับใจและไม่ได้เครดิตมากอย่างที่ควรจะเป็นถ้าคุณได้โรเมลูกากูที่อยากเล่นให้คุณเขาคือผู้ชนะและพร้อมชนกับนักเตะทุกคนในโลกแมนยูไนเต็ดนะครับลงทุนมหาศาลเพื่อคว้าตัวลาสมุสฮอยลุนแต่ถ้าคุณต้องการแข่งขันกับผู้เล่นที่ดีที่สุดลูกากูคือคนที่สามารถยิงได้ 15-20 ประตูต่อฤดูกาลซึ่งมันประเมินค่าไม่ได้และหาไม่ง่ายในเกมทุกวันนี้ ลูกากูอายุเพียง 30 ปีและเป็นตัวจบสกอร์ที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้วผมคิดว่าใครก็ตามที่ได้ตัวเขาไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวระยะสั้นจะเป็นธุรกิจที่ดีเลยโอ้โหผมแนะนำนะให้แฟนๆแมนยูเอาได้เลยนะครับคือผมไม่เสียดายนะเอาไปเลยนะครับสำหรับโรเมลู ลูกากูนะครับ มาดูต่อกันที่ข่าววิดิตนะครับชี้ความฟิตลีซานโดมาร์ติเนสกับวารานสำคัญกับผีมาก เนมันยาวิดิตนะครับตำนานกองหลังของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้ว่าความฟิตของลีซานโดมาร์ติเนสและราฟาเอลวารานเป็นเรื่องสำคัญของสโมสรกับการต่อสู้ในฤดูกาล 2023-2024 นะครับ ทั้งสองคนนะครับจับคู่กันเล่นอย่างแข็งแกร่งเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ก็มีช่วงเวลาที่ได้รับบาดเจ็บที่ส่งผลกระทบต่อกับทีมซึ่งทางวิดิตนะครับเคยประสานงานกับ ริโอเฟอร์ดินานด์นะครับอย่างแข็งแกร่งช่วยให้ทีมประสบความสำเร็จอย่างสูงมองว่าสภาพความฟิตของทั้งลิซันโดกับวารานคือสิ่งสำคัญในการแข่งขันแย่งแชมป์ในซีซั่นนี้ มาร์ติเนสนะครับทำได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นแรกวิดิตกล่าวนะครับเขาเปี่ยมไปด้วยพลังความดุดันเขากำหนดเกมจากแนวรับนะครับขออภัยเขาบาดเจ็บไป 2-3 สัปดาห์แต่ผมเห็นได้ว่า 2-3 เกมนับจากนั้นดูเหมือนว่าเขากำลังทำงานหนักในระหว่างฟื้นฟูร่างกายและเขาพร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้เห็นได้ชัดว่าวารานมีประสบการณ์เขาเจ็บเล็กน้อยระหว่างซีซั่นมันสำคัญที่เขาจะฟิตพร้อมและผมคิดว่าทั้งสองคนจะเป็นคู่หูที่ดี พวกเขาเก็บคลีนชีทมากมายเมื่อฤดูกาลที่แล้วแต่ผมเชื่อว่ายังมีบางเกมที่เรายังสามารถทำได้ดีกว่านี้ทั้งทีมโดยไม่เสียประตูแต่ในภาพรวมทั้งคู่ยังทำได้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อฤดูกาลที่แล้วโอ้โหถือว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ สำคัญมากเลยนะครับว่าตำนานอย่างวิดิตนะครับโอ้โหออกมาพูดได้อย่างน่าประทับใจนะแฟนผีคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับเรื่องนี้นะ มาต่อกันที่เรื่องของอาร์เซนอลนะครับปืนนะครับเดินหน้าลุยต่อสัญญาใหม่มาร์ตินโอเดการ์ดนะครับโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังรายงานว่าอาร์เซนอลเตรียมเดินหน้าเจรจาเรื่องต่อสัญญาใหม่กับมาร์ติเนสโอเดการ์ดมิดฟิลด์คนสำคัญนะครับ มิดฟิลด์ทีมชาตินอร์เวย์นะครับเหลือสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2025 หลังจากที่ย้ายเข้าร่วมทีมตั้งแต่ 2021 และก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมด้วยผลงานอันยอดเยี่ยมและปัจจุบันอยู่ในฐานะกัปตันทีมของสโมสรด้วยจากรายงานของโรมาโน่นะครับเผยว่าปืนใหญ่วางเรื่องการต่อสัญญาใหม่กับโอเดการ์ดเป็นความสำคัญลำดับต้นๆโดยจะรอให้พ้นตลาดซัมเมอร์นี้ไปก่อนหลังจากที่สโมสรยังต้องดำเนินการเรื่องหาแข้งใหม่เสริมทีมเพิ่มเนื่องจากยูเนียนทิมเบอร์บาดเจ็บจนต้องพักยาว โอเดการ์ดครับทำ15 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับช่วยทีมคว้าอันดับ 2 ของตารางพรีเมียร์ลีกและได้กลับไปเล่นในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง และครั้งหนึ่งในนักเตะที่เข้าชิงรางวัลและเขาเป็นครั้งหนึ่งนะหนึ่งในนักเตะที่เข้าชิงรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วยนับตั้งแต่มาอยู่กับทีมโอเดการ์ดลงเล่นให้สโมสรไปแล้ว107 เกมทำ24 ประตูกับ15 แอสซิสต์โอ้โหถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับกัปตันคนนี้นะ มาต่อกันที่ปิดท้ายนะครับข่าวเชลซีนะครับเชลซีนะครับเปิดตัว โรเมโอลาเวียนะครับ58 ล้านปอนด์เข้าขาเข้านะครับลำดับที่8นะถือว่าเป็นคนที่8นะครับเชลซีนะครับแถลงการเปิดตัวกองกลางตัวใหม่โรเมโอลาเวียจากเซาท์แฮมป์ตันโดยเลือกเสื้อใหม่หมายเลข45เบอร์เดิมกับครั้งที่เล่น กับ <coughs> เซนต์แมรี่นะครับขออภัยนะครับรายงานเพิ่มเติมนะครับสกายสปอร์ตนะว่า สนธิราคาแข้งวัย19 ปีคือสูงสุดได้ถึง58 ล้านปอนด์เซ็นสัญญา7 ปีถึงมิถุนา2030โอ้โหถือว่าเซ็นนานมากเลยนะก็เชลซีน่าจะหลบ Financial Fair Play แหละครับ รูปแบบการจ่ายค่าตัวการันตีได้53 ล้านปอนด์บวกอีกสูงสุด3 ล้านปอนด์ตามเงื่อนไขผลงานและความสำเร็จผมมีความสุขมากๆที่ได้ร่วมงานกับเชลซีเป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์อันน่าตื่นเต้น แข้งเบลเจียนกล่าวนะครับโอ้โหก็ขอให้มาแล้วปังๆนะครับสำหรับโรมิโอลาเวียนะครับ มาต่อกันอีกหนึ่งข่าวนะครับก็โรมาโน่นะครับรายงานว่าลูอิสฮอลนะครับ here we go แล้วครับตอนนี้ย้ายไป สาริกาดงเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยค่าตัวอยู่ที่35 ล้านปอนด์นะรวม add-on นะครับก็โอ้โหขอให้นายโชคดีนะครับอันนี้เสียดายจริงนะแต่ว่าถ้าเชลซีไม่ปล่อยก็คงจะไม่ได้นะครับเสียดายจริงนะก็ขอให้นายโชคดีนะครับสำหรับลูอิสฮอลนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเย็นนะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดติดตามหน่อยนะครับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย